สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณกรภัทรไม่ได้เข้ารายการนะสวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ชื่อกรภัทรนี่ลิ้นพี่พัน เลยนะ
ครับ
<laughs> เป็นไงเมื่อวานคุณกรภัทรมีอาการเป็นยังไงบ้าง 44 จุดนะ
จริงๆก็ ต้องบอกว่า ถ้าตามภาพปกติเนี่ยของเรามันควรจะต้องขึ้นนะพี่ม่อนแต่อย่างที่ผมคุยกับนุ้ยเมื่อวันอาทิตย์แหละนะครับว่า
จ้า
จริงๆแล้วตลาดเราควรจะขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดมันหลุด 1515 เนี่ยนะครับมันจะเป็น negative เชิงเทคนิคนะครับ
ค่ะ
ที่ผมเน้นย้ำว่าถ้าเกิดมันหลุดตรงนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะต้อง กระชับพอร์ตออกมาบางส่วนนะครับซึ่งกลยุทธ์ตรงนั้นเองเนี่ยเราก็แนะนำในส่วนตัวนักลงทุนเหมือนกันนะครับว่าพอร์ตลงทุนต้องลดลงมาเหลือถือหุ้นประมาณ 50% แล้วก็ เรื่องตัว น้ำหนักเนี่ยอาจจะลดนะครับเรื่องของการเก็งกำไรไปสัก 10-20% นะครับอย่างน้อยต้องกระชับพอร์ตออกมาบางส่วนนะครับแต่โดยรวมก็ต้องบอกว่าตลาดเองเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็น่าจะพ้นจุดที่เรียกว่า panic sell ไปแล้วพอสมควรนะครับดัชนีมีการปรับฐานลงมา ที่เส้นค่าเฉลี่ย 75 วันนะครับแล้วก็เริ่มมีสัญญาณในการฟื้นตัวนะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับดัชนีเนี่ยผมมองว่า มีโอกาสหย่อนจากวันนี้ไหมก็มีโอกาสนะครับอาจจะหย่อนมาได้อีกสักประมาณแนวรับนะครับ 1,488 นะครับแล้วก็คุยต้องเป็นภาพของการออกด้านข้างไปนะครับกลับมาที่แนวต้าน 1,500 ถึง 1,510 จุดนะครับ จุดที่เป็น negative sentiment คือดัชนีไม่ควรย่อหลุด 1480 นะครับอันนี้คือภาพที่ผมมองไว้ถ้าหลุดเนี่ย มันจะมีสัญญาณของการ take profit ออกมาอีกรอบนึงนะครับแต่ถ้าเราดูปัจจัยโดยรวมเนี่ยผมคิดว่า เรื่องคงมองเหมือนเดิมนะว่าตลาดเองเนี่ยนะครับปัจจัยหนุนมากกว่านะครับคือถามว่ามองในแง่ตัว valuation ดัชนีตลาดหุ้นไทยถูกไหมอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับ 1,550 ไม่ได้ถูกนะครับที่เราคุยกันก็คือโดยรวมมันเล่นกับความคาดหวังนะครับเกินแฟร์ปีนี้ของเราที่ 1515 ไปด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่านะครับถ้าเรามองข้ามไปปี 2017 เองเนี่ยกับภาพของตัวเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวแล้วก็ earning ที่กำลังมีภาพของการ recovery ขึ้นมาเนี่ย เทรนด์ของการอัปเกรด valuation ของตัวตลาดหุ้นไทยก็เกิดขึ้นต่อเนื่องเนี่ยนะครับ PE มันแค่ 14.3 เท่า ก็คือเป็นจุดที่ต้องบอกว่าถูกกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาว PE มันอยู่ประมาณ 15.5 เท่านะครับแล้วคุณต้องดูนิดนึงนะครับผมพูดถึงตัว PE forward นะครับก็คือกำไรที่มีการประมาณการคาดหมายไว้ครับถ้าไปดูในส่วนตัว data ของ SET เองเนี่ยเราเห็น PE ที่สูงกว่าตรงนี้เนี่ย ตรงนั้นเป็นค่า current PE นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพูดกันตัวเลขมันจะคนละตัวกันนะครับซึ่งโดยรวมผมคิดว่าในเชิงพื้นฐานเองของเราไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรมากมายนะครับแล้วก็ ทิศทางของตัวกระแสเงินในเอเชียเนี่ยต้องบอกว่าเชิงบวกนะครับเราเห็นภาพตัว foreign เนี่ยซื้อ ตลาดเอเชียต่อเนื่องแล้วก็เร่งตัวขึ้นนะครับหลังจากภาพของตัว ทิศทางของดัชนีชี้นำเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยนะครับมันมีภาพการ soft ลงมาก็เป็นตัวบ่งชี้ว่า กระแสเงินไม่น่าจะเปลี่ยนทิศเนี่ยนะครับเพราะว่าภาพของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเองไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ภายในเดือนกันยายนนี้ฉะนั้นเทรนด์ตลาดโดยรวมเนี่ยยังเอื้อให้เป็นภาพของการค่อยๆฟื้นขึ้นมาเพียงแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นวันจันทร์นะครับมันทำให้ทุกคนเนี่ย กังวลแล้วก็ไม่สบายใจกันเยอะเพราะฉะนั้นตลาดเองเนี่ยนะครับจะไม่มีภาพของการฟื้นตัวเร็วนะครับมันจะค่อยๆ ผันผวนนะครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับผมยังคงมองเหมือนเดิมนะครับว่ารอบตลาดเองเนี่ยจากปัจจัยที่เราเคยคุยกันก็น่าจะมีโอกาสที่จะ พีครอบหนึ่งนะครับก็คือฟื้นตัวดีขึ้นจากตรงนี้นะครับไป ที่วันที่16นะครับช่วงนั้นนะครับเรื่องตัวกระแสเงินที่เข้าไทยด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ชนีอาจจะขึ้นมาที่ ทีละระดับแล้วกันนะครับก็ 1,520 ก่อนกับ 1,550 นะครับ โอกาสที่เราจะเห็นกลับไปที่ จุดที่เรามองนะครับ 1,575 ถึง 1,600 จุดเนี่ยนะครับอาจจะยากขึ้นละเพราะว่า มันเป็นภาพของการ take profit ที่ค่อนข้างรุนแรงในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านี้นะครับผม
ต้องรอกลางเดือนใช่ไหมคะ
ครับผมคิดว่าตลาดคงจะขึ้นมาช่วงกลางเดือนก่อนแล้วก็การประเมินตลาดยังเป็นลักษณะการประเมินแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ยนะครับมากกว่าคำถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรตลาดถึงลงมาค่อนข้างแรงเนี่ยครับผมคิดว่าในแง่กลยุทธ์สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะบอกก็คือเวลาเราเห็นอะไรที่เราไม่สบายใจเนี่ย
กันยา
ภาพเทคนิคมันเริ่มบ่งชี้จุดลบอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์เนี่ยที่คุยกันในรายการเนี่ยผมจะเน้นกับเรื่องค่อนข้างเยอะว่าให้ดูนะครับตลาดบวกขึ้นไปเราย้อยมาหลุด 1515 เนี่ย นะครับจะต้องกระชับพอร์ตออกมานะครับเชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านถ้าได้ฟังในรายการของพี่ม่อนก็น่าจะเอาตัวรอดได้พอสมควรนะครับผม
อืมอ่ะก็พยายามดูแลตัวเองเนาะอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วหุ้นล่ะคะคุณกรภัทร
หุ้นจริงๆเนี่ยก็ ถ้าเน้นในเรื่องตัว กระแสเงินนะครับของต่างชาติเนี่ยผมคิดว่าก็ยังเกาะไปกับ4ตัว5ตัวหลักนะครับที่ foreign เพิ่มหนักได้นะครับก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับพี่ม่อนปตท. ตัว BDMS นะครับ ตัว KBank ตัว SCB นะครับ แล้วก็ตัว CPF พวกนี้น่าสนใจอยู่นะครับผม ยังเป็นตัวที่ยังไปได้แล้วก็ กลุ่มฟู้ดเนี่ยต้องบอกว่ามันลงมาแรงนะครับ กว่าภาพเชิงพื้นฐานวันนี้ก็คือเริ่มดึงกลับขึ้นมานะครับเป็น CPF เนี่ยลงมาที่30นะครับจริงต้องบอกว่า ภาพเทคนิคเนี่ย ทุกคนมองเหมือนกันแหละนะครับเมื่อวานมันหลุดมันเป็นภาพไม่ดีนะครับแต่ว่าในเชิง earning เนี่ยพื้นฐานดีมากนะครับต้องบอกเลยว่า Q3 Q4 จนถึง Q1 เนี่ยเทรนด์ของ earning เนี่ยเป็นเทรนด์ของการแกว่งตัวขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วราคาหุ้นไม่ควรจะย่อลงมานะครับต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานได้นานนะครับแฟร์เราให้ไว้ที่ 38.50 บาทผมคิดว่า คนที่เข้าใจภาพสิ่งพื้นฐานเองเนี่ยจังหวะที่ CPF ย่อลงมา 30 นะครับหรือ 30.5 เนี่ยคงได้ทยอยซื้อสะสมกัน ตรงนี้ก็ยังคงซื้อได้นะครับในแง่ของการลงทุน ผมคิดว่าราคาหุ้นจะค่อยๆฟื้นขึ้นไปต่อเนื่อง ในเทรนขาขึ้นของ
ค่ะ
CPF เนี่ยจบหรือยังต้องบอกว่ายังไม่จบนะครับ คือเทรนหลักเนี่ยมันลงมาได้ถึง 29 โดยไม่เสียเทรนขาขึ้นนะครับพี่ม่อน
ค่ะ
สำหรับตัว CPF เป็นหุ้นที่เรายังคงแนะนำอยู่ GFPT กับ BR ก็แนวโน้มเดียวกันเลยนะครับ เอาล่ะผมเชื่อว่าหลายคนแบบไม่ค่อยสบายใจแต่มาดูตัวที่ น่าสนใจสำหรับการ trading ก็อาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีกับเราได้แล้วกันนะครับ ผมแนะนำตัว PSTC นะพี่ม่อน
PSTC
ครับผมมองเดี๋ยวการกลับตัวไปที่
อ๋อ
72 นะครับกับ 80 น่าเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทยอยซื้อสะสมกัน หลักๆเนี่ยต้องบอกว่า ภาพของตัวโรงไฟฟ้า โซล่าเนี่ยครับกำลังจะ COD นะครับได้เร็วกว่าที่เราคาดหมายไว้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยบวกให้ earning ไตรมาส 3ไตรมาส 4 ของ PSTC เนี่ยดีกว่าประมาณการของเรานะครับ แล้วก็เดือนมิถุนายนเองเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่มีการ bidding ในส่วนตัว โซล่ารอบใหม่นะครับ ซึ่ง PSTC เนี่ยก็เตรียมที่จะเข้าไป bidding ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นหุ้น small cap ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ มีโอกาสที่จะให้ return ค่อนข้างดีได้นะครับ การปรับฐานที่ลงมาบริเวณ 0.66 นะครับ กับ 0.65 ในช่วงวันก่อนหน้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นการปรับฐานที่ไม่ได้มีvolume นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมก็ยังอยู่ในเทรนด์ของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าจะมองก็ อาจจะมองหุ้นที่ลงมาลึกนะครับ แล้วก็พื้นฐานค่อนข้างดีก็คือตัว CK นะครับ ตัว CK เนี่ยลงมาที่ 29 บาทนะครับ ในเชิงพื้นฐานถือว่าถูกนะครับ ตัวนี้เราให้มูลค่าพื้นฐานที่ 38.5 นะครับ จริงๆ CK เนี่ยลงมาผมว่า ไปดูตัวเลข short sell เนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็จริงๆ ภาพของตัว CK เนี่ยนะครับกำลังจะขึ้น XD นะครับในวันที่ 8 นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วคนที่ short ออกมาเนี่ยนะครับคงต้องทยอย cover short กลับนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นเองก็จะมีภาพของการดีดตัวทั้งในเชิงพื้นฐานแล้วก็ภาพของ short covering ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเก็งกำไรเนี่ย แนวรับ 29 บาท เป็นจุดในการ stop loss ของเราถ้าหลุดนะครับ แล้วก็การดีดตัวขึ้นมาเนี่ยอาจจะมาได้ถึงบริเวณ 30.75 นะครับถึง32 บาทนะครับ ก็เป็น gap trading ได้สำหรับคนที่ต้องการเล่นรอบในตอนนี้นะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะซีรีส์ยูค่ะ ซีรีส์ยู
ซีรีส์ยูนะครับผม
ค่ะ
ซีรีส์ยูนะครับ ก็ จริงๆที่คุยกันไว้ไปนะครับว่า จริงๆวันจันทร์มันควรจะต้องดีดนะครับ ใครที่เปิด long เล่นรอบไว้เนี่ยให้ดูบริเวณ 959 กับ 960 ถ้าหลุดเนี่ยต้อง stop loss หน้า long นะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีการ ดูแลตัวเองไว้ในส่วนนี้ไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถามว่า ฟิวเจอร์นะครับน่าทำสถานะอะไรไหมต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ของการกำลังจะ rebound ขึ้นมานะครับแต่การ rebound รอบนี้เนี่ยมันจะถูกดัก short ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะคนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อว่ามันจะมีภาพของการฟื้นตัวเป็นเทรนด์ขาขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าฟิวเจอร์ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับทั้งสองหน้าเลยทั้ง short และก็ long นะครับผมให้กรอบไว้นะครับบริเวณ 943 นะครับ ถ้าหลุดเนี่ย มีโอกาสในการ follow short ได้นะครับอาจจะลงไปที่ 930 ได้นะครับส่วนด้านบนเนี่ยนะครับถ้าจะ trading long เนี่ยให้รอสัญญาณการเบรกเหนือ 953 นะครับถ้าเบรกได้เนี่ยก็ gap สั้นๆเองนะครับที่ 960 ในการ trading ขึ้นไปนะครับคือรอเลือกทางนะตอนนี้จะออกด้านข้างไปก่อนนะครับพี่มอน
ค่ะได้ค่ะอ่ะทองคำสั้นๆนะคะ
ครับทองคำก็
กรอบ
อย่างที่คุยกันไปเมื่อวัน อาทิตย์นะครับที่ผมบอกนุ้ยไว้ก็คือให้เปิด long ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเทรนด์ของการขึ้นมารอบใหม่แล้วเพราะว่าดอลลาร์จะมีภาพการอ่อนค่าลงมาตอบรับในเรื่องตัวเฟดที่ดอกเบี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เล่น
ค่ะ ค่ะ
long ขึ้นไปเนี่ยไปรอปิดทำไมแถวๆ1350นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวจุด stop loss ที่เดิมนะครับ 1,300 หลังจากที่เราเปิดหน้า long มาครับ
ค่ะอ่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอัปเดตของคุณกรภัทรจะมาทุกวันอังคารจนถึงวันศุกร์